สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเตรียมเสื้อขาวนะคะ วันอาทิตย์ที่ 15 พฤษภาคมนี้นะคะ เป็นวันวิสาขบูชานะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะ เสื้อผ้าฝ้ายแท้ๆเลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมเนี่ยมีเม็ดนะคะ มีเม็ดฝ้ายอยู่ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเข็นทอมืออย่างดีนะคะ สวมใส่สบายใส่ได้ทั้งวันนะคะ เป็นงานอัดผ้ากาวนะคะ มีไซส์นะคะ เริ่มต้นที่ไซส์ 34 นะคะ พี่ๆจ๋าจะมีทั้งหมด 2 ทรง 2 คอนะคะ จะเป็นคอกลมนะคะ ทรงไทยเรือนต้นแบบนี้สวยๆนะคะ ปกตินะคะราคา 1,590 บาทค่ะ วันนี้นุ่มมาจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษนะคะ ให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ 1 ตัวนะคะ ปกติ 1,590 บาท วันนี้ลดไปเลยค่ะ 100 บาทจ้ะ ลดไปเลยจ้ะ100 บาทนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะสำหรับคุณพี่ๆที่สั่งจองมาช่วงนี้นะคะ วันนี้วันที่ 10 นะคะ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะนี่ค่ะ สั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะ คุณพี่ใส่อกเท่าไหร่นะคะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ ทางร้านของเรานะคะ จะมีนะคะ เริ่มต้นที่อก 34 นะคะ อก 34 นะคะ อก 36 ค่ะนี่ค่ะ 36 ก็จะเป็นคอจีน V แบบนี้นะคะ คอจีน V แบบนี้แล้วก็คอกลมนะคะ ทางร้านของเราจะมี 2 แบบ 2 ทรงนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่เข้ารูปใส่ทรงสวยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ อย่าลืมทักมานะคะ อย่าลืม add ไลน์นะ mali0416 นะจ๊ะ มีถึงอก 46 เลยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะ โอ้สวยๆสวยๆคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะ mali0416 หรือว่าโทรมานะคะ 0890416008 นะคะ รีบเตรียมไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะนี่ค่ะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะลดทันที 100 บาทไปเลยจ้ะบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ๆค่ะนี่ค่ะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณพี่ๆมากๆนะคะ วิสาขบูชานี้นะคะ เราไปทำบุญนะคะนี่ค่ะ ไปทำบุญกันนะนี่ค่ะ โอ้สวยจังเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ